มื้อนี้มีสลามี่พร้อมเด้ เห็นบ่ คือจั่งอัน อิหยังสักอย่าง เห็นบ่ อืม สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บ กินแซ่บคือคำใหญ่แต่มื้อนี้เนาะค่ะก็สิมากิน ตำมาม่ากุ้งสดใส่สตรอเบอรี่ด้วยเนาะ เห็นไหม อันนี้สตรอเบอรี่ด้วยเนี่ย เห็นบ่ เฮาซื้อมา ที่จริงน่ะ มีลูกส่ำนี้พร้อมแล้วก็มีลูกใหญ่กว่านี้พร้อมนะจ๊ะ วันนี้ผักเราก็จะมีแตงกวาแล้วก็ รัตตุก้านะคะ เห็นบ่เส้นมาม่ามาม่าเกาหลี เฮามากินกันเลยจ้ะคำแรก คำแรกขอกินอันนี้ก่อนนะ กินมาม่า มื้อนี้มีสลามี่พร้อมเด้ เห็นบ่ คือจั่งอัน อิหยังสักอย่าง เห็นบ่ ก็จะมากินกับ อร่อยมาก สลามี่อันนี้เขาบอกว่า มันเป็นเผ็ดนะ แต่มันไม่เผ็ดหรอก เผ็ดสำหรับฝรั่งละมั้ง เราก็จะใส่นี้เลยนะ สตรอเบอรี่ กุ้ง แล้วก็ใส่เส้นมาม่าไปเลย อืม ร็อกเก็ตสลัด สตรอเบอรี่ตำใส่กุ้งใส่มาม่า แซ่บๆเพราะว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาก็เฮ็ดกินจั่งซี้แหละมันอร่อยก็เลยแบบ มาลองเฮ็ดกินใหม่เนาะ อืม อืม ใช้อันนี้ทำไมมันตะเกียบมันยากๆเนาะเห็นไหม ดูเส้นมาม่าสิ อืม สิบ่หม่อมมือคือเก่าละมั้ง เห็นบ่ ใส่สลามี่ไปนำก่อนหนึ่ง อร่อยมาก Signature ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนเนาะรู้สึกดีใจมากเลยที่มีคนมากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์ให้ แนะนำได้เด้อจ้า นี่ละเอามากินกันต่อเลย ก็จะได้ใส่มือเนาะใส่ไม้ตะเกียบกับเก้ๆกังๆเห็นไหมช่วงนี้อากาศข้างนอกมันแบบ มันก็แบบว่า ร้อนๆเย็นๆนะเนาะมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ออกเยอะมากดอก ดอกคาโมไมล์ดอกอย่างเสียดอกเดซี่เป็นคนที่แบบ มักเว้าผิดเว้าถูกนะคันว่าอั่นอิหยังเกาะมื้อนั้นตำหอยแครงแม่นบ่ก็ว่าหอยนางรมจั่งซี้คันว่ากระเทียมกระเทียมโทนก็ว่ากระเทียมเจียวตอนแรกคิดว่าเจ้าของเป็นคนเฟียดๆที่ไหนได้เป็นคนโก๊ะอันนี้เป็นล็อกเก็ตสลัดนะคะรสชาติจะคล้ายๆผักกาดหินบ้านเราไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกว่าผักกาดอะไรผักกาดหินไหมผู้ใดรู้ก็เขียนบอกเจนนะเด้อ กุ้งมื้อนี้เราก็ไปดองกับเบียร์อีกแล้วจ้ะ สตรอเบอรี่ อร่อยมาก ซีดอีกแล้ว กินแป๊บเดียวก็อิ่มอีกแล้ว อิ่มเร็วมาก หลายๆคนก็สิสงสัยเนาะ เวลาเป็นหยังอะ ยามเราตักจั่งซี้เป็นหยังคือซีด แบบว่าเวลาเรากินแล้วแม่นบ่ มันสิเผ็ด เผ็ดแล้วสมมุติเราตักของมาไว้จั่งซี้ มันสิยังเผ็ดในปากอยู่ เราก็เลยซีดไปแล้วก็ตักไปเนาะจ้ะ อันนี้คำสุดท้ายแล้วกัน อิ่มแล้วเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนด้วยนะจ้าอย่าลืมคอมเมนต์เด้อ ติชมกันได้นะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย